สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นที่รู้จักกันดีไปทั่วโลกจากการหายไปของเรือและเครื่องบินอย่างลึกลับลำแล้วลำเล่าที่เดินทางผ่านบริเวณนี้ ซึ่งหลังจากการหายไปของเรือและเครื่องบินเป็นจำนวนมากทำให้เกิดทฤษฎีการหายไปอย่างกว้างขวาง ซึ่งปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์อ้างว่าสาเหตุการหายไปของเรือและเครื่องบินเกิดขึ้นจากภัยทางธรรมชาติต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่มีความลึกลับมากบนโลกใบนี้ แต่ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมสถานที่ที่ลึกลับมากกว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับ ซึ่งจะมีที่แห่งไหนบนโลกใบนี้บ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันเลย สี่ The Devil Sea หรือทะเลปีศาจ สถานที่แห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อสามเหลี่ยมมังกร หรือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งทะเลแปซิฟิก จุดนี้ตั้งอยู่ที่มหาสมุทรแปซิฟิก รอบเกาะมิยาเกะ ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น นี่คือสถานที่ที่มีลักษณะคล้ายกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอันโด่งดังของมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งทะเลปีศาจได้มีรายงานการหายไปของเรือหลายลำในบริเวณนี้ การสูญหายของเรือที่มีชื่อเสียงที่สุดเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นั่นคือเรือคาริโอมารุหมายเลขห้า จากการสำรวจของทางญี่ปุ่นมีรายงานเหตุการณ์ว่ากาลาสีเรือได้แจ้งกับทางศูนย์ว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จนทำให้เรือเสียการควบคุมและอับปางลงในที่สุด ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ชาลส์เบอร์ลิตได้เขียนหนังสือที่มีชื่อว่า The Dragon Triangle ขึ้น ซึ่งเขียนเกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่บริเวณรอบเกาะมิยาเกะ อันเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อจุดสามเหลี่ยมมังกรหรือทะเลปีศาจ จากเหตุการณ์เรืออับปางนี้ ญี่ปุ่นได้ออกมาแถลงการว่า สาเหตุการอับปางของเรือเกิดขึ้นจากการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำ แต่สาเหตุการอับปางของเรือดังกล่าว ก็ยังมีคำถามมากมายที่ต้องหาคำตอบ เช่นการสูญเสียการควบคุมของเรือนั้นเกิดจากสาเหตุใดกันแน่ และการปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำเป็นสาเหตุหลักในการอับปางของเรือดังกล่าวหรือไม่ สาม The Dyatlov Pass Incident หรือภูเขาหิมะ The Dyatlov เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ในภูเขา The Dyatlov ที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาอูราน ทางตะวันตกของรัสเซีย โดยนักปีนเขาและนักสกีที่มีประสบการณ์จำนวน เก้า คน เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ เป้าหมายของการปีนเขาครั้งนี้คือภูเขาโอโทเทนที่อยู่ห่างออกไปราว หก ไมล์ การเดินทางในครั้งนี้นำโดยอิกอร์ เดยัตลอฟ ชายชาวรัสเซียวัย ยี่สิบสาม ปี ร่วมกับเพื่อนที่ผ่านประสบการณ์การปีนเขามานับไม่ถ้วน แต่หนึ่งในสมาชิกนั้นได้เกิดอาการป่วยกระทันหัน เขาจึงเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวที่ชื่อว่ายูริยูดิน ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ นักปีนเขาทั้งหมดได้เดินทางมายังภูเขาโคลาดไซยากี จากจุดนี้เอง พวกเขาต้องประสบกับสภาพอากาศที่เลวร้าย พายุหิมะเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น จนทำให้พวกเขาเริ่มหลงทาง ทั้งหมดจึงตัดสินใจตั้งแคมป์ ซึ่งห่างจากบริเวณป่าเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร หลายคนสงสัยว่าทำไมพวกเขาไม่เดินทางไปกางเต็นท์ในป่าที่มีความอบอุ่นมากกว่าพื้นที่โล่ง จากนั้นในอีก สิบเอ็ด วันให้หลัง ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึงกำหนดวันที่นักสกีทั้ง เก้า คนจะต้องกลับลงมา แต่ก็ไร้ซึ่งวี่แววใดๆ แต่เรื่องการล่าช้าของการเดินเขานั้น ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเพื่อนที่ไม่ได้ไปด้วย จึงรอจนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หรืออีก แปด วันให้หลัง จากนั้นก็เริ่มแน่ใจแล้วว่าเกิดเหตุผิดปกติขึ้นแน่นอน บรรดาหน่วยกู้ภัยจึงเริ่มออกค้นหากลุ่มนักสกีทันที และในที่สุดทีมกู้ภัยก็พบกับเต็นท์ของกลุ่มนักสกี ซึ่งมีสภาพที่ยับเยินมาก มีรอยฉีกขาดจากด้านใน แต่กลับไม่มีสิ่งของใดๆหายไป ยกเว้นเพียงแค่นักสกีทั้ง เก้า คน ที่ไม่มีใครอยู่ในเต็นท์แม้แต่คนเดียว ทีมกู้ภัยจึงแกะรอยไปจนถึงเขตป่า และเจอร่างของสมาชิกสองคนที่นุ่งเพียงชุดชั้นในจมอยู่ใต้หิมะ พร้อมกับซากกองไฟ มีคำถามเกิดขึ้นทันทีว่าทำไมสภาพเต็นท์จึงเป็นแบบนั้น และทำไมสองคนนี้ถึงสวมแต่ชุดชั้นใน ในบริเวณใกล้เคียงกัน ปนเปื้อนสารกัมมันตรังสีเข้มข้นอีกด้วย คดีนี้ถูกปิดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เอกสารทั้งหมดพร้อมรูปถ่ายถูกปิดไว้เป็นความลับ จนกระทั่งถูกนำมาเปิดเผยในอีก สามสิบ ปีต่อมา ซึ่งคดีนี้ถูกสรุปว่าทั้ง เก้า คนที่เสียชีวิตนั้น เกิดจากพลังงานลึกลับบางอย่าง สอง South Atlantic Anomaly หรือความผิดปกติที่มหาสมุทรแอตแลนติก หากคุณรู้จักสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่แอตแลนติก หรือสามเหลี่ยมมังกรในญี่ปุ่นแล้วก็ คุณต้องประหลาดใจในความพิศวงของมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ พื้นที่ในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ เป็นย่านหนึ่งของผิวโลกที่อยู่ใกล้กับแนวการแผ่รังสีแวนอาเลนมากที่สุด ที่ระดับความสูงดังกล่าว ความหนาแน่นของรังสีจะสูงกว่าย่านอื่น แนวการแผ่รังสีแวนอาเลนมีลักษณะสมมาตรกับแกนแม่เหล็กของโลก ซึ่งสอดคล้องกับการหมุนของโลก โดยทำมุมประมาณ สิบเอ็ด องศา แกนแม่เหล็กจึงเบี่ยงไปจากแกนการหมุนของโลก ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งความผิดปกติที่มหาสมุทรแอตแลนติกตอนใต้ ส่งผลกระทบต่อดาวเทียม และยานสำรวจทางดาราศาสตร์ ที่โคจรใกล้กับโลกมากที่สุด วงโคจรในระดับนี้ทำให้ดาวเทียมเคลื่อนผ่านย่านความผิดปกติเป็นประจำ และทำให้ยานอวกาศได้รับรังสีระดับรุนแรงเป็นเวลาหลายนาทีต่อครั้ง สถานีอวกาศนานาชาติที่โคจรในระดับดังกล่าว จำเป็นต้องสร้างเกราะป้องกันพิเศษ เพื่อป้องกันรังสีแวนอัลเลนนี้ หนึ่ง The Nazca Line นี่เป็นเส้นลึกลับที่กินอาณาเขตพื้นที่กว่า ห้าร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร บนทะเลทรายนัสกา ระหว่างเมืองนัสกากับเมืองปันปานประเทศเปรู นักวิทยาศาสตร์ได้สันนิษฐานว่า ชาวนัสกาโบราณ ขุดลายเส้นนี้ขึ้นเมื่อประมาณ สองร้อย ปีก่อนคริสตกาล จนถึงคริสตศักราช ห้าร้อย โดยประมาณ ซึ่งชาวนัสกาโบราณเป็นเกษตรกรเพาะปลูกอยู่บนที่ราบชายฝั่งของมหาสมุทรแปซิฟิก พวกเขาไม่ได้ทิ้งหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรว่าเพราะเหตุใดพวกเขาจึงทำลวดลายเหล่านี้ขึ้น ลายเส้นนัสกาที่ทำขึ้นเป็นแบบเดียวกันหมด คือการขุดเอาหินทรายสีแดงบนพื้นออก แล้วเปิดให้เห็นชั้นหินสีเหลืองอ่อนที่อยู่ด้านใน ที่มีลักษณะเป็นเส้นเดียวไม่ขาดตอน ภาพของลายเส้นนัสกาแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือภาพที่เป็นรูปทรง และภาพที่เป็นเส้นลายรูปสัตว์ หรือรูปเลขาคณิต ในปัจจุบันเส้นนัสกาได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด รู้หรือไม่ เรือที่สูญหายไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แต่สามารถกลับออกมาได้นั้น คือเรือ เอส เอส Cotopaxi ของประเทศสหรัฐอเมริกา เรือลำนี้หายไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก แต่ปรากฏตัวอีกครั้งในปี สองพันสิบหก หรืออีก เก้าสิบ ปีต่อมา ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้ ผมก็ฝากกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ